ทุกท่านลองสังเกตได้เวลาที่เราจะดูว่าสมาธิของเราตอนเนี้ยอยู่ในขั้นที่ดีหรือไม่ค่อยดี ทุกท่านลองสังเกตจากการอ่านหนังสือก็ได้ มีใครในที่นี้เป็นบ้างที่อ่านหนังสือไปแล้วสัก10หน้าเนี่ย สมาธิยังไม่รวมอยู่กับหนังสือเลยมีไหม ยกมือได้เลยนะครับผมว่าเยอะแยะเต็มไปหมดลองยกมือ มีใครอ่านปุ๊บ 3-4 หน้ารวมจดจ่อได้เลยมีไหม อ่านแป๊บเดียวเข้าไปอยู่ในหนังสือเลยอันนี้ถือว่าสมาธิดีนะครับ ถ้าสมาธิเริ่มไม่ค่อยดีเนี่ยบางทีอ่านไป20หน้านี่ยังไม่เข้าเลย หมายความว่าคุณอ่านไปได้เรื่อยๆแต่ไม่อินกับมัน ไม่มีจิตดำดิ่งลงไปในนั้นเลย คือเหมือนกับว่าอ่านออกเสียงในใจ แต่ว่าไม่ได้คิดตามที่ผู้เขียนก็เขียนอันนี้ถือว่าเข้าไปจดจ่ออยู่ในนั้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในชีวิตประจำวันเนี่ยเราแบ่งกึ่งหนึ่งมารู้ตรงนี้อยู่เสมอ 25% ก็ได้ 30% ก็ได้ ในช่วงเวลาที่เราทำอะไรไม่สำคัญ เราอาจจะแบ่งมารู้ 60-70% ก็ได้เช่นเวลาที่เรานั่งรอใครสักคนหนึ่ง ถ้าไม่รู้จะทำอะไรเราอาจจะเก็บโทรศัพท์ไว้ก่อนแล้วก็ นั่งรู้ลมหายใจไปนั่งมองวิวอะไรไปปล่อยให้มันคิดอะไรไปบ้าง แล้วก็แบ่งสัก 40% มารู้ที่ลมหายใจ อย่างนี้เป็นต้นนะครับคือสัดส่วนเนี่ยในแต่ละกิจกรรมที่เราพยายามจะจดจ่อลมหายใจเนี่ยมันจะไม่เท่ากัน เวลาที่คุณตั้งใจใช้สมาธิในการทำอะไรมากๆเลย อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมาแบ่งมารู้ที่ลม แต่เวลาที่เราทำอะไรที่มันไม่สำคัญนัก อันนี้คือเวลาที่เราแบ่งมารู้ที่ลมได้ถ้าเราทำอย่างนี้เรื่อยๆนะครับอำนาจในการรู้ลมหายใจเราหรือในการเอาสมาธิมาเก็บไว้กับตัวเนี่ย มันก็จะเยอะมากขึ้น แล้วสิ่งนี้มันจะทำให้คุณเรียนรู้อะไรได้เร็วขึ้น เพราะเวลาที่เราเรียนรู้เนี่ยถ้าเราเอาสมาธิมากองไว้ได้ในสิ่งที่เราเรียนรู้ทั้งหมดนะครับการเรียนรู้เรามันจะเร็วมากขึ้นแล้วก็เราจะกลายเป็นคนที่มีจิตใจ หนักแน่นเข้มแข็งมากขึ้นเพราะว่ามันไม่มีช่องว่าง ความคิดอื่นๆเข้ามาแทรกเราสามารถกำหนดรู้อยู่กับสิ่งที่เราทำได้กำหนดรู้ลมเราได้ความคิด ช่องว่างมันจะน้อยครับ เพราะฉะนั้นเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องกังวลเรื่องความเหงาพวกนี้มันจะถูกลดทอนลง